สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและเทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับซึ่งทางช่องของเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแทรกลิงก์นะครับนะเข้าไปในหน้า Google Sheet ทำยังไงนะครับ ตัวอย่างนะครับผมมี ข้อมูลลักษณะนี้นะครับแล้วผมต้องการที่จะแทรกลิงก์นะครับนะลิงก์เว็บเข้าไปใน ใน Google Sheet ของผมนะครับเพื่อให้ผู้ใช้งานนะครับสามารถที่จะ คลิกดูแล้วก็เข้าไปหน้าเว็บ หน้านั้นได้นะครับทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับท่านเอาเมาส์มาชี้ตรง เซลล์ที่เราต้องการนะครับหลังจากนั้นกดปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะครับมันจะมีคำว่าแทรกลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับนะท่านก็คลิกลงไปนะครับ ตัว Google Sheet ก็จะให้เราใส่ข้อความลงไปนะครับนะข้อความลงไปนะครับท่านก็คลิกนะครับแล้วก็ใส่ข้อความลงไปนะครับ เช่นผมต้องการที่จะให้ลิงก์ไปเว็บ Amazon อย่างเงี้ยนะครับ Amazon อย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็ ตรงค้นหานะครับก็ใส่ลิงก์ Amazon เข้ามานะครับนะ ดับเบิลยู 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 นะครับ Amazon นะครับ .com นะครับ เมื่อเสร็จ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับนะมันจะมีตัวที่เราเคยค้นหานะครับ มันก็จะเอาประวัติค้นหามา มาให้เรา ได้เลือกนะครับเราสามารถที่จะคลิกเลือกเข้าไปเลยก็ได้นะครับนะ เช่นผมคลิกตัวนี้นะครับมันก็จะเป็น เป็นลิงก์เข้ามาให้ ได้เลยนะครับนะได้เลย นะ ถ้าเสร็จแล้วนะครับก็ เวลาเราคลิกเข้ามานะครับมันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับนะตัวที่เรา พิมพ์เข้ามาให้นะครับ ทีนี้เวลาคนใช้งานนะครับ เวลาใช้นะครับเขาจะเอาเมาส์มาชี้นะครับมันก็จะมีลิงก์โผล่ขึ้นมานะครับ คนใช้งานก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปตรงเว็บที่เราต้องการนะครับนะได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ copy link นะครับนะก็สามารถที่จะคัดลอกตัวนี้ได้นะครับนะเช่น copy นะครับคัดลอกนะครับ แล้วผมลองมาวางนะครับตรงนี้นะครับ วางลงไปนะครับมันก็จะเป็นวางลิงก์นะครับลงไปนะครับ ตอนนี้หากเราต้องการแก้ไขนะครับก็ คลิกตัวนี้นะครับแก้ไขลิงก์นะครับ สามารถให้เราเข้ามาเปลี่ยนใหม่ได้นะครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยน ยู อาร์ แอล ใหม่ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือการเวลานำลิงก์ออกนะครับ เวลานำลิงก์ออกนะครับ ให้ท่านเอาเมาส์มาคลิกตัวนี้ก่อนนะครับนะคลิกเป็นเซลล์นะครับนะคลิกเป็นเซลล์ก่อน หลังจากนั้นคลิกตรงนำลิงก์ออกตรงนี้นะครับนะสังเกตว่าตัวนี้มันจะกลายเป็นตัวที่ไม่ทำการลิงก์ไปยังหน้าเว็บเพจใดๆแล้วนะครับใดๆแล้วเวลาเราชี้มานะครับ มันก็จะเป็นแค่ตัวหนังสือธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการใส่ลิงก์นะครับนะเข้าไปใน Google Sheet ทำยังไงนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ